สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ CHANAVEE มาหาอะไรที่มันเย็นชื่นใจกินซะหน่อยใช่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ว่าการอำเภอพระประแดงที่จอดรถว่างตรงไหนก็จอดอ่ะพาไปเติมความสดชื่นกันในโซน OTOP ของกินกันเลยตามผมมา สวัสดีปูนสวัสดีพี่ปอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ปูนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ได้ค่ะ ร้านน้ำบ๊วยหน้าอำเภอค่ะ
แล้วเทพมาปรุงคืออะไร
ให้มาปรุงนี่คือมีประวัติ story นิดนึง คือสูตรเนี้ยคือเป็นสูตรสุดท้ายที่เราจะเลิกทำแล้ว
อ๋อ
แล้วมันลองมาเปิดปีไงเป็นโควิด
ครับ
แล้วปรากฏว่าสูตรนั้นน่ะจะเททิ้งแล้วเออกินสักหน่อยดีกว่าเสียดายเฮ้ยมันโอเคสุด
อ๋อ
ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนมันสุดท้ายนี่ไงก็ได้สูตรนี้
เทพมาปรุง Facebook เราก็ใช้ชื่อนี้ที่เข้ามาโพสต์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นชื่อ เทพมาปรุงเข้ามาโพสต์ใน Facebook ของเราเมื่อไหร่เติมความสดชื่นได้เลยแล้วมันสดชื่นยังไงเดี๋ยวผมมานำเสนอนั่นเอง
ได้ค่ะ
ของเราคือน้ำอะไรที่ขึ้นชื่อเลย
คือตอนนี้เราทำเป็นบ๊วยโบราณเข้มข้น
เอาอย่างนี้ดีกว่า เอามาให้ผมแก้วหนึ่งก่อนเพราะตอนนี้โอ้โหพี่ปูนพี่หมูกร
โอเค
มันร้อนเอาบอกตรงๆเลยต้องหาอะไรกินนะหาอะไรแก้มเหรอนั่นน่ะขนมไข่เหี้ยไข่หงส์อ่ะของพี่เหมียวเจอมากินมาแก้มได้ที่นั่งมีแต่ชาวต่างชาติก็มานั่งเทียบพี่เหมียว อันนี้คือน้ำบ๊วยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แก้วเท่าไหร่พี่ปูน
15 บาท
เดี๋ยวก่อนยังมีในโลกเหรอ15 บาทเอาถามจริงๆ
มีโลกนี้แหละ
ที่ว่าการอำเภอพระประแดงโซน OTOP 15 บาทไม่รู้ต้องกินก่อนไหนๆมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อมีแบรนด์เขาด้วยนะพี่ปูนขออนุญาตนะ นี่ไง
จะได้รู้
น้ำบ๊วยหน้าอำเภอ
แต่ที่ค่ะ
โอ้ใช้ชื่อเก่าด้วยเมืองนครเขื่อนขันธ์พระประแดงสมุทรปราการดูแบรนด์ก่อน
ใช่ค่ะ
ติดต่อรับงานข้างนอกไหม
งานข้างนอกรับค่ะ แต่ขอให้เป็น outdoor อย่างเดียว indoor ไม่รับ
อ๋อ
เพราะ outdoor เนี่ยความร้อนมันจะช่วยเราสดชื่น
อ๋อโอเคครับ
ถ้าในห้องแอร์จะไม่ได้
อ๋ออ่ะนี่15อุ้ยแต่แพ็กเกจมันดูหรูอะ ดูสิพี่ อ๋อขออนุญาตถอดแมส
เราทำได้
ใครใส่แมสแล้วกินได้ให้ผมดูด้วยนะ กินก่อน15 บาทก็ไม่รู้รสชาตินี่คือครั้งแรกที่ผมมากินเอาบอกตรงๆแต่เวลาโพสต์ในกลุ่มภาพเก่าเมืองพระแดงเรารู้สึกผลตอบรับดีมาก
ค่ะลูกค้าจะรู้จักตรงนี้เยอะมากเลย ดื่มปื๊ดนึงก่อน
ไปที่
สิทธิพิเศษอยู่หน้าร้านก็คือว่าถ้าบ๊วยอ่อนไปหรือว่าเข้มไปเติมได้เลยค่ะ
พอดีเป๊ะ มันหวานไปมันก็จะแสบคอหน่อยๆบางไปมันก็รู้สึกไม่สดชื่น
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ผมใช้คำว่าพอดีเป๊ะ
พอดีสดชื่น
ถ้าแก้วนี้30ผมก็ซื้อนะถ้าได้รสนี้นะผมย้ำ
อ๋อ
อร่อยผมใช้คำว่าอร่อยเลยครับ ขอบคุณครับ
15 บาทค่ะเอาสดชื่น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไมบอกว่ามีที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งด้วยคืออะไรพี่
คือเป็นสาขาแรกที่เราได้ไปขายเลยค่ะ
แล้วทุกวันนี้ก็มีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่ล็อก E12
อ่ะเดี๋ยวผมไปบุกตลาดน้ำด้วยว่างๆเดี๋ยวนะพี่ปูนอ่ะขออนุญาตเข้าไปข้างในนะพี่
ใช่ใช่ ได้ค่ะ
ได้ครับเชิญเลยครับ งงทำไมต้องอ่านก่อนคืออะไรไหนพี่ปูนไล่ผมฟังหน่อย
คือคำว่าบ๊วยอ่ะคนเข้าใจว่าบวยแปลว่าที่โหลหางแถวแต่คนเนี้ยเราต้องย้อนแย้งกับเขาว่าบ๊วยจริงๆสรรพคุณเขามีนะมันทำให้เราสดชื่นหน้าเด็ก
อืม เนี่ยเหมือนผมตอนนี้ผมโคตรสดชื่นเลยเดี๋ยวขอแก้ได้ใช่ไหม
คือ ได้ค่ะ
ผมกินจ่ายตังค์นะผมย้ำหน่อย
ทำไมถึงเราต้องให้ดูสรรพคุณเพราะบางทีอ่ะมันเป็นคนจีนคนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะกินบ๊วยเวลาเรากินอาหารญี่ปุ่นจะมีบ๊วยโปะหน้าเห็นไหม
อืม อ่าใช่ใช่อ่ะ
เพื่อเรียกต่อมน้ำลายร้านไหนต้องการบ๊วยไปเพิ่มยอดบอกนะคะ เพราะว่าการดื่มครั้งแรกทำให้พืชจะทำให้ความอยากอาหารมันเกิดขึ้นมาทันทีเลยน้ำลายสออ่ะภาษาบ้านเราอ่ะ
คือเรียกน้ำย่อยเลยก่อนกินข้าว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไอเนี่ยถ้าแก้วนี้ผมย้ำนะถ้าแก้วนี้อยู่ในมื้ออาหารด้วยท่านจะรู้สึกสดชื่นและอร่อยเพิ่มเลเวลค่วามอร่อยไปอีก
ใช ถูก
แต่ผมสงสัยนิดนึง พี่ปูน มันมีอะไรอีกล่ะเนี่ยมันคืออะไรเป็นขวดขวดมีอะไรบ้างอะพี่
คือ บางทีเรากินหน้าร้านจบแล้วจากไปเราไม่ต้องการเราต้องการให้คุณอ่ะเอาแบบนี้ไปชงใส่โซดาโค้กเป๊ปซี่ หรือสเวฟอะไรของโซดาได้หมดเลยอร่อยมาก
อ๋อ
คือขวดเดียวสามารถไปแปลงเป็นปรุงเมนูต่างๆได้หลายเมนูเครื่องดื่มเลยนะ
อืม แล้ว แล้วขวดเวอร์ชันอื่นๆล่ะครับแบบอื่นๆ
ตอนนี้คือเวอร์ชันจริงๆอ่ะมันคือ150มิลลิลิตรแล้วก็แพ็กเกจที่เราตอนนี้เราได้ความภูมิใจก็คือเราเป็นคนสมุทรปราการเราต้องมีนี่ไฮไลท์นะคะเป็นที่ท่องเที่ยวของสมุทรปราการทั้งหมด
อะไรบ้าง อ๋อนี่
อยู่บนนี้ค่ะถ้าเกิดคุณไปซื้อเป็นของฝากของขวัญอ่ะเฮ้ยสมุทรปราการมีที่เที่ยวอะไรมั่งมีวัดมาได้เลยค่ะ
อ๋อขออนุญาตนะพี่นะ
ใช่ค่ะนี่เราออกแบบเอง
โอ้ยสวยอ่ะดูแบบ
ขวดไม่ใช่ว่าทานแล้วทิ้งนะนี่เราต้องดูด้วยว่ามันมาจากสมุทรปราการพระประแดงบ้านเรามีพระสมุทรเจดีย์ใช่
อ๋อเขียนบ๊วยโบราณโอ้ยคลุกจิ้มผลไม้คืออะไรเป็นเหมือนน้ำปลาหวานป่ะไหนขอดูอันนี้ก่อนนะพี่อ่ะพี่
ใช่
present อันนี้หน่อยเป็นยังไง
อันนี้เกิดจากว่าเป็นคนชอบกินผลไม้แต่ว่าเราก็เบื่อน้ำปลาหวานแต่น้ำปลาหวานเขาว่าอร่อยนะมันมีกุ้งแห้งแต่คนเนี้ยพอเราชอบบ๊วยอ่ะทำยังไงให้มันมีเป็นบ๊วยแล้วก็เป็นเชื่อมหนึบหนับหนึบหนับจิ้ม
ครับ ครับ อ๋ออย่างนี้ห้อยจอเราก็มาจิ้มอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อสรุป แบบเวอร์ชั่นน้ำปลาหวานแต่มันคือบ๊วยก็มี
มันคือบ๊วยใช่
ซอสบ๊วยอะไรง่ายๆซอสบ๊วย
แนะนำนะคะกินกับเต้าหู้ทอด
อันนี้ อ๋อเต้าหู้ทอดได้ อ๋อแล้วอันนี้เป็นอันนี้ขวดแบบนี้
อย่างนี้เลย อันนี้เป็นบ๊วยเข้มข้นโบราณเลยค่ะ
อันนี้ไว้ทำเอาไว้กินอะไรยังไง
ก็ เอาคิดง่ายๆเนาะเหมือนน้ำเข้มข้นน้ำผึ้งมะนาวหรือไซรัปเฮลซ์บลูบอยแล้วเทชง
ชงน้ำกินผสมน้ำกิน
ใช่แต่ข้อดีของเราคืออะไรรู้ไหมคะ
ครับ
ละลายน้ำง่าย
อ๋อ นี่ไง
ค่ะไม่ต้องใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนอะไร
อ๋อ
แต่ว่าคราวนี้น้องใหม่พอเราขายไปสักไปประมาณปีหนึ่งเราเจอปัญหาแล้วว่า
ครับ
ลูกค้าจะงงแล้วเราขี้เกียจอธิบายแล้วเอาแบบนี้ไปเลย
อย่างนี้คือ
แช่ตู้เย็นเปิดปุ๊บ
อ๋อคือนี่อ๋อเทียนโปะน้ำแข็งอยู่คือแช่เย็นบิดเขย่ากิน
ใช่ กิน
จบอันนี้ขวดเท่าไหร่ครับ
จบ อันนี้ขวดละ15 บาท2 ขวด25 ค่ะ
พี่ถามจริงพี่ขายได้กำไรไหมถามจริงพี่โรคจิตกะขายเอามันมาทำ เอากำไรหน่อยก็ได้
คอน
15 บาท
อย่าลืมนะคะช่วงนี้เศรษฐกิจคนเราอ่ะ
ได้อยู่นะพี่นะโหน่ารักจริงๆร้านเนี่ย
ได้อยู่ค่ะ เขาเรียกว่าเราต้องทำต้นทุนให้เราให้ได้แต่ความอร่อยเราต้องอยู่
อ๋อ
ต้นทุนเราต้องอยู่กับเรา
อ๋อ
ขอเราต้องบริหารให้ได้แต่ตัวนี้อยากให้คนดื่ม
แต่อันเนี้ยผมรู้แล้วมันเป็นเหมือนเวอร์ชั่นคล้ายๆน้ำปลาหวานแต่ทำไมอันนี้ขวดเหมือนกันมันคืออะไร
ใช่ อันนี้ก็คือ
แต่สีมันจะอ่อนกว่าคืออะไรครับ
ใช่อันนี้คือเป็นบ๊วยโบราณเข้มข้นค่ะ
เอาไว้ทำอะไรกินยังไง
ก็เป็นชงน้ำอย่างเดียว
อ๋อชงน้ำเหมือนกันได้
ใช่เป็นชงน้ำแล้วมีเนื้อบ๊วยอยู่ข้างในเนื้อบ๊วยเราเนี่ยพิเศษมากคือ
อ๋อ อ๋อ
มันจะหนึบมีความหวานซึมอยู่ในเนื้อ
อ๋ออันนี้ขวดเท่าไหร่
อันนี้ขวดละ50ค่ะ2 ขวด90
โอ้โหทำไมถูกจังแล้วอันเนี้ยล่ะครับอันนี้กี่บาท
ค่ะ เหมือนกันค่ะเท่ากันแต่ว่าเวอร์ชันคนละเวอร์ชัน
แล้วไอเวอร์ชันน้ำปลาหวาน
50เหมือนกันค่ะ
อุ้ยพี่ โอ้ พี่ขายนี่แบบ ราคาบ้านๆมากเราบอกตรงๆถ้าไปอยู่สถานที่ท่องเที่ยวผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะผมไปมาทั่วทิศทั่วไทยแล้ว
จ้ะ ค่ะ
15 บาทไม่มี บอก50 บาทผมยังตกใจเลยผมว่าขั้นต่ำถ้าสตาร์ก็80แล้วเพราะมันอย่าลืมไอ้พวกนี้มันเข้มข้นแต่พี่กะขายแบบนี้ก็คือได้กำไรเหมือนกันแต่
คือได้กำไรค่ะนิดหน่อยแต่ว่าสำหรับชาวพระประแดงสมุทรปราการเราออกบูธน่ะเรามองดูแล้วทำไมเขาขายถ้วยเล็กอ่ะเขาก็ดื่มเขาทิ้งแก้วเขาก็ไปดื่มอีกเจ้าหนึ่งเราต้องการอย่างนั้นคือคุณไม่ต้องกินเราก็ให้อิ่มหรอกคุณก็กินหลายๆเจ้าเวลามางานแฟร์งาน้บูธอ่ะ
อ๋อ โอ น่ารักก็คือเราไม่ได้กะเอาคนเดียวก็คือว่า
ใช่
แบ่งให้ร้านอื่นด้วย
แบ่งกันแล้วมันสดชื่นตรงที่ว่าคนสดชื่นคุณก็ไปเดินกินอื่นสิ
อ๋อ
มันไม่เกี่ยวกับเราไงแต่เราอ่ะ15 บาทเราคุ้มคอสของเราน้ำแข็งเราแก้วเรา
พี่ปุ๋มยังโคตรน่ารักเลยอุดหนุนเยอะๆนะครับเห็นชื่อ Facebook เทพมาปรุงการโพสต์เขาจะไม่เหมือนใครเลยเขาจะโพสต์สวยมากใส่อยู่หลายๆภาพเข้าไปดูเอาอ่ะพี่ปูนครับขอเบอร์มือถือติดต่อทางร้านหน่อยครับผม
เบอร์นะคะ 0964974296
เทพมาปรุงของเราเนี่ยนะครับร้านเราเปิดปิดกี่โมงพี่ปูน
เทป ถ้าสาขาน้ำบ๊วยหน้าอำเภอนะคะเปิดตั้งแต่8
ครับ
โมงถึง4 โมงเย็นค่ะก็ไม่มีวันหยุดค่ะยกเว้นถ้าจะมีก็จะแจ้งในเพจของคุณ
มีวันหยุดไหมครับ
CHANAVEE นะคะ
เพราะฉะนั้น 8 โมงเช้าก่อนเข้างานท่านก็มาเติมความสดชื่นได้แล้วปิดตอน
ใช่ค่ะ 4 โมงเย็นค่ะ
เลิกงานมาท่านก่อนกลับบ้านแวะมาเติมความสดชื่นได้อีกเช่นกัน
ใช่
ท่าน อย่าเพิ่งเชื่อผมลิ้นร้อยพ่อพันแม่ไม่เหมือนกันแต่ผมมั่นใจถ้าท่านได้มาพิสูจน์แล้วนะครับถ้าท่านบอกไม่อร่อยลิ้นท่านมีปัญหาแน่นอนการันตีด้วย CHANAVEE ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ปูน
ค่ะ
พี่พรมากๆเลยครับที่อนุญาตให้เราเข้ามาทำรายการ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมย้ำเลยว่า อร่อยมาก อร่อยสุดๆถ้าได้รสชาติแบบนี้แก้วละ30ผมก็ซื้อ มาพิสูจน์กันและนี่ก็คือเรื่องอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆถือว่าเป็นร้านน้องใหม่ป้ายแดงที่อำเภอเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ
ที่จอดรถมากมายมหาศาลว่าตรงไหนก็จอดแล้วก็แวะมาซื้ออะไรของกินเยอะแยะ
ของกินเยอะแยะ
แต่อย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยกันนะครับนะยังไงขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ผมเชื่อเลยในพระประแดงเรามันก็มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับคิดว่า นะครับอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE แต่วันนี้ผมไม่รู้แหละผมเติมความสดชื่นกับเทพมาปรุงขอชื่อร้านอีกทีครับ
เทพมาปรุงนะคะแต่ที่นี่เรียกว่าน้ำบ๊วยหน้าอำเภอ
เอาฝากไปด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปผมนะครับวันนี้นะฮะพี่หมูกรแล้วก็พี่ปูนะครับจบอยู่ที่ร้าน
พี่ปูน น้ำบ๊วยหน้าอำเภอค่ะ
เทพมาปรุงฝากไว้ด้วยนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรเจ๋งๆดีๆรสชาติอร่อยๆแบบนี้อีกติดตามกันด้วยสิครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้อวยนะ อร่อย โคตรอร่อย อร่อยมาก ไม่อยากเชื่อคือผมก็กินมาหลายเจ้านะแต่ตั้งแต่กินมาเนี่ยผมว่าอันเนี้ยพอดีเป๊ะ
ก็ปีหนึ่งอะค่ะกว่าจะได้แบบอย่างที่บอก